เราจะทำการเปิดไห ของวัดเขาพระใต้นะครับ เป็นหลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน
เดี๋ยวมาดู
แต่ว่า
ว่าท่านบรรจุพิมพ์ไหนไว้บ้าง
แต่กรุที่ไหนนะฮะที่วัด
แต่กุที่ทับคอพิจิตรครับ วัดเขาพระใต้
ครับ นี่เจ้าของนะฮะ
ตั้งแต่แตกปี53แล้ว
เจ้าของครับ ครูชำนาญนะฮะ
โอเค
อ่ะเริ่มเปิดเลย อ่ะน้องสิทธิ์ช่วยด้วย นี่น้องสิทธิ์นะฮะแล้วก็คนที่แกะอยู่นี่ก็ครูบ่าวนะครับ ครูชำนาญเจ้าของ ไหนะครับ ที่ว่าได้มีวาสนาได้บูชาไหมาแล้วเราก็จะแกะ
เนี่ยดูการความแห้ง
นะฮะ เดี๋ยวเราจะดูกันเป็นความแห้งนะฮะ
ความแห้งของผิว
ของผิวดิน
จะเป็น เหมือนกับ เป็นรูปพระอยู่เลยครับ
อ๋อ เป็นแบบพระอยู่เลยนะฮะ
เป็นแบบเหมือนบล็อกพระอยู่แต่ถ้าไหที่เกะมาก่อนมันจะไม่ใช่ ดินความแห้งของดิน พระกลุ่มนี้ฝังอยู่ในน้ำใต้ศาลา วัดเขาพระใต้
อืม
ตั้งแต่ประมาณ245 กว่า
ไอ้ดิน
อืม นี่พอแกะออกมา
ถ้านับอายุพระก็คือประมาณ100 ปี100 ปีขึ้น
อืม
มาเลยจ้ะ
ความ
มาทันเขาดิ
ดูได้ จากเนื้อโลหะ จาก น้ำเคลือบไห พระที่ถึงอายุ ทำเก๊ยากครับ เพราะว่าอายุพระเป็นตัวบ่งชี้ และแม่พิมพ์ของวัดเขาพระใต้เนี่ย จะมีหลากหลายพิมพ์มาก จะเป็นรูปพระบล็อกคือจะเป็นรูปพระลักษณะนี้
อืม นี่คือที่แกะออกมานะฮะเดี๋ยวเราไปรอดูไว้ก่อน
มีหลากหลายเนื้อ
นะครับ
ในหนึ่งไหจะมีหลากหลายเนื้อแล้วแต่ อันนี้พิมพ์นั่งม้านั่งช้าง ด้านฐานจะมีม้าแล้วก็มีช้าง
ครับเป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มวัดเขาพระใต้เลยหรือเปล่าฮะว่าจะต้องมีพิมพ์อะไรบ้างพิมพ์เนี้ย
ก็เป็น หลากหลาย มี
มีที่อื่นไหม
ไม่จำเป็นครับไอ้วัดอื่นผมไม่เคยเจอ
อ๋อมีเจอเขาพระใต้นะฮะ
ครับ
ก็คือเราเปิดกันเห็นๆนะครับว่าเนี่ยไหมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบพิมพ์มันเป็นอย่างเงี้ย นะครับก็เปิดไหออกมา
อยากให้หลวงพ่อ
นะครับ
เป็นที่รู้จัก
เราเปิดกันที่บางมะเดื่ออำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็ ช่วยๆกันบันทึกความทรงจำตรงนี้ไว้นะฮะว่าได้ดูกันใครที่ยังไม่เคยได้เห็นนะฮะว่า
อันนี้เป็นพิมพ์เป็นลักษณะเป็นพิมพ์หลวงพ่อเงิน
ก็เปิดยังไง เป็นแบบพิมพ์หลวงพ่อเงินนะครับ
ความแห้งของผิวโลหะ
ฮะ
ประมาณคือถ้าเป็นไม่พระไม่เก่าอ่ะความแห้งไม่ได้ประมาณนี้
อ๋อ
ถ้าคนดูพระเก่งๆพระหล่อเขาจะรู้ครับ
อ๋อ โอ้ สวยครับ เสร็จแล้ว
เดี๋ยวต้องดูต้องดูใหม่
ต้องแกะทีพี่บางทีอาจจะมีผงพุทธคุณมีอะไรอยู่
นี่อีกครับมีอีกองค์
พี่ๆเขาเจอกันเยอะ
อยู่นี่มีอีกองค์
เดี๋ยวต้องแกะใหม่
อือฮะ
เดี๋ยวต้องแกะดินใหม่
แข็งมากครับดินแข็งบีไม่มีออก
แข็งโป๊กเลย
เดี๋ยวเอาผ้าออกมาก่อนก็ได้พี่แล้วเดี๋ยวค่อยนี่เดี๋ยวค่อยมาแกะกันอีกที
โอ้นี่เป็นเนื้อโลหะนะฮะที่ว่าเจอโลหะนี่มีกี่ประเภทครับพี่
มันมีเนื้อเงินยวงเนื้อเป็นลักษณะชินเนื้อชินผสมตะกั่วดีบุกแล้วก็ เขาเรียก
พวกเนื้อสำริดอะไรเงี้ย
เป็นเงินยวงครับที่ อีกพิมพ์เนื้อก็จะเป็นเนื้อสำริดคือเนื้อทองผสมนะแก่ทองแก่ทองไม่แก่ทองก็อยู่ที่การหล่อ
อืม
แต่ส่วนใหญ่พระจะมีส่วนผสมของทองคำ
อืม
นี่ ดินจะแข็งมาก
และเหล็กน้ำพี
ดินแข็งโป๊ก
ดินแข็งมากครับ
จะเหล็กน้ำพี ดูได้จากเอาแม่เหล็ก เข้าใกล้ครับจะมีส่วนผสมส่วนใหญ่พระหลวงพ่อเงินจะมีส่วนผสมของเหล็กน้ำพี
เป็นก้อนแป๊กเลย
นี่เป็นเนื้อโลหะกี่องค์แล้วฮะ13
14พี่
นับ13สิ ส่วนที่เกินจะได้เป็นของเรา
ใช่
<laughs> ไม่ละฮะแม่ กล้องซะตั้งกี่ตัวกล้องประมาณอ๋อจริงๆในนั้น13ครับมีพี่เขาถือไว้องค์นี้พี่อ้นฮะนันทชัยนะฮะ แวะมาดูฮะเป็นที่อยู่ตรงนี้นี่เป็นลูกศิษย์ที่ศรัทธาหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานกันทั้งนั้นนะฮะแต่ว่าพวกเราก็มีที่
มีแยกทางนั้น
บูชาติดตัวกันอยู่ก็เป็นของวัดเขาพระใต้นี่แหละครับที่ว่า ชอบนะฮะชอบทั้งในเนื้อหาชอบทั้งในพิมพ์รูปทรงแล้วก็ประวัติความเป็นมา ถึงใครจะ
พระกูนี่มีที่มาที่ไปนะ
ว่ายังไงนะฮะ
ไม่
เราก็รัก
ได้มาลอยๆ
เราก็ศรัทธา
แข็งมาก เผื่อแข็งว่า
ต้องเอา น้ำอะไรหรือเปล่า
เนี่ยครับ ถอดออกมาก็
ไม่แกว่าแกจะไม่ล้างพี่อาจจะแค่ปัด
อ๋อ
และใครจะดวงดีใช่ไหมว่าจะเลือกองค์ไหน ไม่ต้องล้าง
ในแก
เอาพาไหวิ่งเลยก็ได้ฮะ
ห้อยหัวแล้วก็เดี๋ยวจะแบ่งพี่ๆน้องๆทุกคน
อ๋อ
จริงเหรอครับ
เอ้ยแกอะไรนะ
ชลอยพูดไม่ออก
อะไรนะ
เหงื่อแตกเลย
อ๋อ
เหงื่อแตกร้องเลย
ได้ยินแว่วๆน้องสิทธิ์ถามกูด้วยถามกูด้วย
ร้องเลย
เนี่ยครับพี่ชำนาญครับครูบ่าวครับครูบ่าวเจ้าของไหที่ว่าบูชาไหมาแล้วก็
ดินแข็งมาก
ครับ
เรามา
ไข่แรกเลยครับไข่แรก
นิมนต์ท่านออกมาจากไหนะครับแล้วก็ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอนี้ไว้เพื่อเป็น
โป๊ก
สักขีพยานเป็น
แตกแล้ว
เนี่ย
วิทยาทาน
ต้องเอาน้ำใส่แล้วมั้ง
แล้วก็ให้คน
เสียดายแล้วแตก
เอาน้ำใส่
รุ่นหลังได้ดูนะฮะเพราะว่าโอกาสที่เราจะได้เปิดไหนี่มันก็ยากอยู่ช่วงนี้นะฮะ
นี่
อันนั้นเป็นเนื้อดิน
ใส่น้ำก่อนดีไหมครับ
นะฮะ
แข็งมากเลยแตก
แข็งครับมันจะมีความสูญเสียเกิดขึ้นนะฮะเนื้อดินเพราะว่าดินเก็บไว้นานนะฮะ
อืม
มันไม่ใช่ดินที่เพิ่งฝัง
เอาน้ำ ใส่ดีกว่าเอาน้ำใส่ครับ
เดี๋ยวเราจะใช้วิธีเอาน้ำใส่นะฮะ
ไม่ work แล้วแบบนี้
เอาน้ำใส่
ครับ ไม่
แข็งมากพี่นี่
น้ำใส่
งั้นจะเอาออกมายากนะฮะ
นี่แข็งกว่าไหสิไหพี่อีกนะนี่แข็งแป๊กเลย
เดี๋ยวน้ำใส่ครับน้ำใส่
เดี๋ยวเอานี้ออกก่อนนะจะได้ไม่เหลวเกิน
นี่อาจารย์ออสครับ
ใช่
พี่พอจะมีถุงอะไรไหมครับ
อาจารย์ออส สมปองเกลี้ยงเกลานะครับเป็นประธาน ของจังหวัดสุราษฎร์นี่แหละครับเป็นพี่ใหญ่ของพวกเรานะฮะเป็นคนแนะนำเป็นคน ทำให้พวกเราได้รู้จักหลวงพ่อเงิน
ใจให้ไปเลย
นะครับ
เนี่ยความแห้งความเก่านะใส่น้ำลงไปนี่คือน้ำ จะซึมลงไปเนี่ยเร็วมากเลย
อ๋อ ผมเคยเอาเนื้อพระเนื้อดินของกรุเนี่ยฮะไปแช่น้ำในฟองอากาศขึ้นฟุบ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 เลยเคยดูกันนะฮะคลิปเคยลงคลิปให้ชมกันละมันก็แสดงให้เห็นอะไรบางอย่าง
น่าเสียดายนะ
พี่เก็บดินตรงนี้ก่อนว่าพี่จะได้นู่นด้วย
สวยอยู่
ดินแห้งนี่เก็บใส่ก่อนคือพวกเราที่เปิดเนี่ยเราไม่ได้เอาไปไหนนะฮะดินนี่เราก็เก็บไว้บูชาแล้วก็จะเป็นส่วนผสมที่จะในการ
ครับ
จัดสร้างวัตถุมงคลสำหรับ
ดินนี้เป็นดินศักดิ์สิทธิ์นะครับ
วัดแถวๆนี้ฮะเป็นมวลสาร
พ่อท่านเสกแล้ว
นะครับ ก็จะเก็บตรงนี้ไว้
ซึ่งเราจะไม่ทิ้งนะครับ
นับผ้าให้ดีนะฮะมีคนส่องเยอะนะฮะเนี่ย ถ้าหายนี่ไม่ต้องโทษใครนะฮะนี่พี่อ้นนันทชัยนะฮะพี่อ้นนันทชัยโดนพี่เล็กครับพี่เล็กแขวนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานอยู่เหมือนกัน
พี่ออนสแกนเข้าไปด้วย
นี่พี่เล็กก็เขาบอกว่าเดี๋ยวทำคลิปนี้เสร็จก็จะแชร์ไปสู่เพื่อนๆเขา ให้ได้รู้จักกันนะครับคนต่างชาติก็จะได้รู้จักว่าหลวงพ่อเงินเป็นยังไง นะฮะ
พี่นะ
นี่มีหลายพิมพ์นะฮะแต่ว่าถ้าจะจองไว้ก่อนก็กลัวว่าเจ้าของเขาจะไม่ค่อยสบายใจ
ใส่อีกนะ
อ๋อนี่สวยครับสวยสวย
ค่อยๆบีบค่อยๆบีบ
โอ้ อ่ะค่อยๆฮะพิมพ์อะไรเนี่ย โอ้สังกระจายปิดตาฮะ เอ้ยไม่ใช่สังกระจายอุ้มบาทเลยพิมพ์เล็ก
ผ่านไหมพี่
สวยครับสวยสวยสวย
ไม่พอ
ตั้งข้างๆเลยก็ได้ครับพี่เดี๋ยวค่อยแยกเก็บถุง
เป็นสังกระจายพิมพ์เล็ก
น่าเสียวนะ
ค่อยๆบีบ
ต้องล้างอยู่ที่นี่
ต้องล้างอยู่ที่พี่
ค่อยๆต้องล้างต้องล้าง
นะ
โอ้โหใส่น้ำอะไรป่านี่
ไม่เอางูนุออกก่อนก็ได้ แห้ง
สาเหตุที่เราต้องมาเปิดกันตอนดึกๆเพราะว่าต่างคนต่างไม่ว่างนะฮะ ติดงานติดธุระกันทั้งนั้นแล้วก็ เพิ่งจะได้มาช่วยกันนะฮะไฟมันอาจจะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่
นับเฉพาะหิน
เราอาจจะเอาไฟดวงนู้นมาก็ไม่ถึงแต่ละ คือไม่ใช่อะไรให้เลอะเป็นคนๆไป
เนี่ยติดเนี่ยนี่ใช่นี่องค์นึง
นั่นน่าจะเป็น
เนี่ยก็ฝังกันอยู่ในดินแบบเนี้ย
แข็งนะดินแข็งนะ
เนี่ยแข็งอย่างเงี้ย
แข็งมากครับขนาด
โอ้ย อ่า
ย่าได้ของเป็นเนื้อดินเราไม่รู้ว่าเป็นเนื้อดินนะเมื่อกี้
ชำรุดแต่ไม่เป็นไรครับมันมีความสูญเสียมันมีความชำรุดได้แล้วก็เดี๋ยวจะเป็นมวลสารอาจจะ
ของขนเลย
ไม
ใจเย็นพี่ช้าๆแล้วทีนี้
ใจเย็นใจเย็น
่ใช่ของเรา
ช้าๆแล้วช้าๆแล้ว
นะครับก็ค่อยๆใส่น้ำมายัง
แช่ในนี้ไหม เอาลงไปแช่ใน
ใส่น้ำมายัง
เอาน้ำใส่ไปเลยเนื้อดินแล้วมันนึกว่าเนื้อโลหะ
อันนี้นะครับนี่คือทีมงานของชมรมหลวงพ่อเงินวัดเขาพระใต้ในภาคใต้ที่ว่าช่วยกัน
ไม่เป็นไรพี่ว่า
ศึกษานะฮะร่วมกันศึกษาร่วมกันหาความรู้
แช่เลย
ร่วมกัน
ไม่ใช่
แช่อะไรไม่ได้เลย
โอ้ไผ่นี่แข็งจริงแข็งปุ๊บเลย
ก็คือถ้าเกิดว่าไอ้อย่างเงี้ยนะ
ถ้าดินอ่อนๆอ่ะมันจะไม่ใช่เลยนะ
ถ้าเกิ ดอายุมันไม่ได้มันจะแข็งแบบนี้ไหม
ไม่
ไม่ได้นะเด็กอยู่ได้ยากมาก
ถ้าเอาดินใหม่แล้วก็
โอ้ยสวยครับสวยอันนี้เป็นเนื้ออะไรครับพี่
มาแพ็คใส่อ่ะ มาแล้วก็
เป็นเนื้อดินหรือเนื้อโลหะ
มาแล้วครับพ่อปู่ฤาษีองค์นี้
เน้นดิน
อันนี้เป็นพ่อปู่ฤาษีครับเรา
เน้นดิน
มาจนได้ครับมาจนได้
เนื้อดินชัด
คือมีเยอะฮะกูนี้นี่อุยอ
มากเลย เนื้ออะไรพี่เนื้อดิน
พี่ว่าอยู่นี่องค์เบลเลอร์เลย
ไอ้ยาพิมพ์
น่าจะเนื้อดินนี่องค์นี้
เน้นดิน
เทพโลกอุดรหรือเปล่าครับพี่
เฮ้ยเนื้อดินหรือว่าเนื้อชินไม่รู้พี่ไม่แน่ใจ
เนื้อชินถ้าหนักกับชินถ้าเบากว่าดิน
แต่นี่เบามากน่าจะเนื้อดิน
เบา ดินองค์นี้อยู่เปิดไอ้ใต้ฝา
อันนี้เนื้อชินครับเนื้อชินเนื้อชิน
ใต้ฝาอยู่
โอ้องค์นี้สวยครับหลวงพ่อเงิน
ต้องค่อยๆนู่นออกมาอีกที
ค่อยๆครับ
แตก
พี่บ่าวใจเย็น
โอ้
ค่อยอันนี้เนื้อดิน
พี่บ่าว
เสียดายเลย
แล้วไปไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะ
มือสั่นฮะมันมีชำรุดครับ
เราไม่ได้เจตนา
เป็นเรื่องปกติ
ไปขอขมากันไหม
ไม่เราไม่ได้เจตนา
แน่น
แล้วของพี่อ้นจะเปิดไหเมื่อไหร่ครับพี่
เดี๋ยวเราก็ไป เอาไปสร้างป้า
แน่นจริงๆเลย
ดินเยอะอยากจะทั้งอะไร
อ๋อ
นี่ถ้ามีพาเนื้อดินพาเนื้อว่านก็
อันนี้เนื้อชิน
เนื้อชินเหรอครับ
เนื้อชินครับ
ใช่ใช่ไหมกันนะ
รู้สึกว่า
เยอะนะ
เยอะครับไอ้นี้เยอะนะ
ไหใบไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ
มีบ่อย
ใบนี้
แตก
พี่ออสก็มีนะ
แตกบ่
อยู่ที่ดวงนั่นเลย
ก็เป็นเนื้อดินเนื้อดินแล้วมันกรอบ พระกรอบ
นะครับเดี๋ยวยังไงก็พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวครูบ่าวเขาก็จะเอามาให้ชมกันทีละองค์อีกทีนี่เราเปิดไหกันจะๆแบบนี้นะฮะเดี๋ยวพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ค่อยมาดูกันอีกทีว่า เป็นอะไรบ้างสรุปกันบ้างอะไรนะมืดละ แกะกันจนเรียบร้อยละเดี๋ยวทำความสะอาดล้างพระแล้วก็จัดเก็บสรุปอะไรแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะฮะขอบคุณสมาชิกทุกคนที่มาช่วย กันเป็นสักขีพยานในการ เปิดไหนะครับว่าจริงๆอ่ะมันเปิดกันแบบนี้แหละฮะพี่ๆเขาอาจจะเปิดกันก่อนเราเยอะนะฮะแต่ว่าเขาอาจจะถ่ายไว้บ้างไม่ถ่ายไว้บ้างเราก็มาทำให้เห็นกันนะฮะว่าเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวนี่ขอบคุณทุกคนนะครับ
นี่พี่ นี่องค์นี้หน้าไหหน้าไห
แล้วก็ สรุปยังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับขอบคุณมากครับทุกๆคน